ถ้าน้องๆอยากสูงขึ้นน้องๆจะต้องฝึกสิ่งที่สำคัญต่อไปนี้ครับ อย่างแรกก็คือจะต้องกินอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่นะครับ เนื้อเนี่ยสำคัญเลยโปรตีนนะครับ เนื้อนมไข่กินได้เลย เนื้ออะไรก็ได้นะครับ ข้าวก็ดีนะครับ ผักใบเขียวก็ดีนะครับ กินพยายามกินให้ครบทุกสารอาหาร อย่างที่สองก็คือการดื่มนมครับ การดื่มนมเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาในเรื่องความสูงได้อย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังบำรุงแคลเซียมนะครับที่ดีต่อกระดูกและฟันของเราอีกด้วยครับ แต่ดื่มนมอย่างเดียวไม่พอนะครับ จะต้องออกกำลังกายด้วย อย่างที่สามก็คือการนอนให้เร็วครับ การนอนให้เร็วข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าทำได้ยากนั่นเองครับ หลายคนนะครับ โอ้โห นอนดึกกันมากเลย การนอนเร็วนี่สำคัญมาก เพราะว่าจะมีกรดฮอร์โมนที่หลั่งออกมาขณะที่เรานอนช่วยพัฒนาในเรื่องของความสูง และอย่างสุดท้ายก็คือจะต้องออกกำลังกายที่ช่วยพัฒนาในเรื่องของความสูง ไม่ว่าจะเป็นยืด โหน กระโดด ซึ่งเป็น สาม อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิป อย่าลืมนะครับ อยากสูงขึ้นต้องฝึกเลยครับ